สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ด้วยกัน PG เช่นเคยเลยนะครับ เจอกันกับเกม Anubis นะเพื่อนๆ มาด้วยกัน1,000นะครับ พอดีมีน้องในกลุ่มของเรานะครับ ส่งคลิปมา ผมบอกโอ้โหเหี้ยแม่งโคตรเจ๋ง มันบอกว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นช่วงเวลาบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มันบอกว่ามันเติมไป1,000นะครับ แล้วก็ใส่ไม้40 แล้วก็ค่อยๆกดไป อยู่ๆก็แตกเองอ่ะโอเค งั้นก็ตามไปเหมือนกันนะครับ ตามนั้น ผมก็อยากจะรู้ว่าเกมมันรวนหรือเปล่า น้องมันบอกว่าอยู่ๆมันก็มาเองครับ เดี๋ยวรอดูเผื่อเราอาจจะมีมั่งหรือว่าเราจะได้แค่เกือบวะ <laughs> หรือว่าเราจะได้แค่เกือบเหมือนมันวะ นั่นไงกูว่าแล้ว แต่นั้นมันโชคดีว่ะคุณผู้ชม แม่งเจอคูณแบบ30อะ แล้วแบบตัวมันดีด้วยไง ดวงดีชิบหาย คนอะไรจะดวงดีขนาดนั้นวะ หรือว่าเราจะได้เหมือนกัน โอ้ไม่ใช่ละ โอ้โหมันก็อารมณ์เหมือนแบบเรามา100แล้วก็ไม้4อ่ะคุณผู้ชม อารมณ์เดียวกันเลย ถ้าแตกก็แตกหนักเหมือนกันหมดอ่ะ เอาไว้ ยาวไป อุ้ยมีคูณใหญ่มาจริงว่ะคุณผู้ชมอะคูณ10คูณ50มาว่ะ กูว่าเราจะแตกเหมือนไอ้น้องคนนั้นแน่ชัวร์ โอ้โห เฮ้ยแต่กูเหลือ500แล้วนะเพื่อน ยังไม่มีวี่แววมันจะแตกเลยนะ ตี100แล้วนะ เคมาก่อนโอ้โหทั้งเคทั้งเอเลย น่าเสียดาย เนี่ยไม่เข้าใจว่ามึงจะไปแย่งกันลงช่องเดียวกันทำไมวะ บอกว่าถ้ากระจายช่องไปกูก็แตกแหละ ไปต่อฮะ ยาวไป300แล้วนะ ว้าว ว้าว กูว่าใช่เหรอคุณผู้ชมอะเหมือนไอ้น้องคนนั้นเดะ นี่ไง มา 3,000 แล้วเพื่อน เดี๋ยวมา 3,000 แล้วใช่ไหมเมื่อกี้เรามี1,000ใช่ป่ะเราเล่นอยู่ที่40ตอนนี้เรามี 3,000 ก็ต้องประมาณสัก100โอเค ใส่เลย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  ตามนั้นตามนั้น ก็ไอ้น้องนั่นมัน ก่อวอร์ดไง แต่คูณใหญ่มันออกจริงว่ะคุณผู้ชม หรือว่าเกมมันรวน เดี๋ยวรอดูก่อนคุณผู้ชม มันจะมาทรงเดิมอีกหรือเปล่าแบบว่า แบบ คือเหมือนให้เราเหลือน้อยๆแล้วมันก็แตกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แจ๋วอยู่นะคุณผู้ชม อ่าฮะ ยังดียังคูณ ต้องแบบคอมโบดีๆเนาะคุณผู้ชมแล้วก็แบบมีคูณ30 50หลุดมาอย่างเงี้ยแล้วเราได้นะครับโอ้โหแม่งสะใจจัด เล่นไปเล่นมาเนาะคุณผู้ชม scatter เข้าขึ้นมานะโอ้โหฮาเลยมึงทีนี้ ฮาไม่ไหวเลยนะ ตอนนี้ก็อารมณ์เหมือนเรามีอยู่220อ่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็แบบใส่ไม้10อ่ะ โอ้ยถ้าคูณ20เข้านะ มึงเอ้ย เอาวะทุกคนนะเอาวะ ต้องมีของดีกันบ้างแหละ อือหือ ก็ยังดียังคูณอยู่ แต่เราใส่แบบนี้นะคุณผู้ชมว่าคูณใหญ่ๆมันมาบ่อยอยู่นะ คือถ้าเหมือนใส่น้อยๆอ่ะมันก็จะชอบคูณแต่3คูณแต่3อย่างเดียว ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ตอนนี้คือแทบแบบไม่ต้องลุ้น free spin ก็ได้นะ ขอแค่มึง combo ดีๆอ่ะแล้วเจอกับคูณที่ถูกต้องอ่ะพอเลยที่ไม่ใช่คูณ3อ่ะ คูณอะไรก็ได้อ่ะที่ไม่ใช่เลข3พอแค่นั้น เอาแล้ววะเอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เอมาโอ้โห25มานะมึงโอ้โหเชี่ย ถ้า25มานะมึง มีหนาวกันบ้างแน่ เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนแบบ ถ้าเรามาแบบหลักร้อยใช่ไหม เหมือนอยู่150อ่ะตอนนี้แล้วเราก็ใส่ไม้10อยู่ อารมณ์เดียวกันเลย ไปเลยครับ เหมือนมันจะชอบมาตอนเราใกล้ๆจะหมด ลองสังเกตดูนะ พอเหมือนจะหมดปุ๊บเดี๋ยวแม่ง turn เลยคุณผู้ชม คูณไปดิ นี่อ่ะคูณ8อ่ะคุณผู้ชม 3,800ว้าตอนนี้ก็ 5,000 แล้วเนาะ200ครับผมคุณผู้ชม ไปฮะ กูว่าใช่แล้วล่ะเกมเนี้ย แม่งล้วนละเกมเนี้ย เห็นคูณ25มาแล้วมันใจขึ้นจริงๆว่ะ เอาเว้ยเรื่อยๆรอได้200สู้สุดใจ เอาวะคุณผู้ชม เอาวะเอาวะ นิ่งวะ พอขึ้น200แม่งนิ่งเลยวะ เนี่ยไม่ชอบเลยทุกคนอะคูณ3เนี่ย ขอคูณอื่นได้ไหม เองจะ3บ่อยๆไม่ได้ดิเพื่อน อ๋อครับยาวเลยเรา คือจังหวะแบบนี้นะเว้ยแค่คอมโบดีๆอ่ะแล้วคูณสัก8ขึ้นนะเพื่อนโอ้โหยังไงก็รู้เรื่อง เข้าไปที่อันนึงแม่งเลยไปแล้ว ไปต่อนะครับ ใกล้แล้วคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วมึง เอาว่าไง โอ้ยถ้าหมดนี่ก็แย่เกินหรอคุณผู้ชมผมบอกเลยนะ จริงไหมถ้าหมดก็แย่เกินนะ มึงไป 5,000 แล้ววะ มึงลงมาอะไรขนาดนี้ เอาวะ เอาวะ เอาวะเอาวะ เอาวะต้องเข้าหน่อยไหมโอ้โห เชี่ยงมาให้กูลุ้นอย่างเดียวเลยไม่เข้ามั่งวะ คูณซะน่ารักเลยคูณ3อ้าวดอกนี้นะมึงถ้ามึงไม่มาก็คือจบแล้ว อ้าว มาว่ะเพื่อนๆ เอาละเพื่อนๆครับ ไม้200ด้วยนะครับเนี่ย ไม่ต้องมากไม้หรอกครับ เอามาสัก 5,000 ก่อน นะเอา 5,000 กูกลับมาก่อน นะครับ ไม่ต้องมากมายเลยเอา 5,000 กูกลับมาก่อน คูณ12มาด้วยครับผม เอาว่ะเพื่อนๆเอาว่ะ มาแล้ว 7,500 ที่เหลือจะยังไงก็ช่างกูพอแล้วตอนนี้กูพอใจแล้วเพื่อนๆพอแล้ว จะแตกไม่มากก็แล้วแต่ แต่พอใจแล้วตอนนี้ คูณ28นะครับว้าว คือถ้าใส่น้อยๆก็คือคงไม่แตกอะผมว่านะ ว้าว ไม้คูณ12นะครับ คูณ40เยี่ยม 8,000 ถ้าใส่20ก็ตอนนี้ก็ประมาณแค่ 1,600 เองนะ ถ้าใส่ไม้2ก็ได้แค่160อ่ะคุณผู้ชม นี่ ถ้ามันใส่หนักๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง คุ้ม สวย แง่ ต้องขอบคุณไอ้น้องคนนั้นเลยแม่งก่อวอร์ด ก่อวอร์ดให้ใส่หนัก 20,000 ไปต่อหน่อย เดี๋ยวนะเพื่อนๆ 20,000 เหรอ400ไปดิ400ไปดิ เดี๋ยวจบสักเท่าไหร่ 18,000 ก็พอมั้ง ใส่ไปก่อนเผื่อหลุดมาอีก เลข9มา โอ้โห คูณ3แม่งมาดักรอเลย เอมา คูณมาดิ เหี้ยคูณมาดิ โอ้โห ถ้าคูณมานะครับเรียบร้อยบอกเลย เต็มเต็ม ไปต่อแล้วเพื่อนๆชักมันแล้วตอนนี้บอกเลย ว่าไงว่าไง เฮ้ย ถ้ามาก็จะสุดยอดเลยนะ <laughs> หรือว่า Anubis มันต้องแบบใส่หนักๆเล่นใจเย็นๆนะเพื่อนๆ คือเหมือนบางทีเปิดเทอร์โบแล้วมันแบบมันชอบไหลทิ้งอะ ไปครับต่อเรื่อยๆเริ่มละเริ่มละ เริ่มละคุณผู้ชมมันเริ่มละ มันเริ่มดูดคืนแล้ว ก็จริงๆเราก็ไปตั้ง 23,000 แล้วนะครับ แต่เรายังสู้กันอยู่ มันกลับมาอยู่นะ 26,000 แล้วเว้ยเอาวะเอาเว้ย เอาเว้ยเข้าไปอีกทีไป อีกทีไป อี มันยากเย็นอย่างวะ แต่ทีนี้ก็ ถ้ามันเหลือ 20,000 ถ้วนคือพอดีกว่าวะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ รู้สึกเหมือนมันจะดูดไปเรื่อยนะ แต่ถ้ามันเข้า free spin นะเพื่อนๆบอกเลยกูใส่เรื่อยๆอ่ะ เอาละ โอ้โห พอเห็นคูณ3มานี่ท้อใจเลย สงสัยต้องพอว่ะ มันดูดคืนเยอะไปว่ะเพื่อนๆ อ่ะจบดีกว่าครับผมโอ้โหถ้าใส่กันต่อพี่ผมว่ามัน คงเรียบร้อยอะนะ ไม่น่าจะดูดเราหมดแหละดูดิ แต่อย่างน้อยก็มีบวกแล้วว่าวันนี้ กำไรบวกอยู่โอเคทุกคน ใช้ได้ ก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ